ต่อไปนี้ขอให้ ญาติโยมทั้งหลาย พระภิกษุสามเณร พากันตั้งใจ ที่จะปฏิบัติ คือเราพากันทำการปฏิบัติบูชา พระพุทธเจ้าแนะนำไว้ว่าการปฏิบัติบูชานั้น ประเสริฐกว่าอามิสบูชา เพราะการปฏิบัติบูชาชื่อว่า รักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่า เรา นั่งสมาธิ เกิดความ เจ็บปวดความเมื่อยความกระวนกระวาย แต่ เราก็ต้องคิดว่าในขณะนั้น เรากำลังรักษาพระพุทธศาสนา นอกเหนือจาก รักษาพระพุทธศาสนา เรา ก็ได้ชื่อว่าทำประโยชน์ให้กับตัวของเราด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ไม่ควรคำนึงถึงว่ามันจะเจ็บปวดเมื่อยเหนื่อยหิวกวนกวายแค่ไหน เราก็ต้องทำใจของเรา ให้แน่วแน่ เพราะการที่จะสำเร็จ หรือการที่จะเกิดผลประโยชน์นั้น มันเกิดขึ้นเพียงวินาทีเท่านั้นเอง ผลที่ได้รับสิ่งที่สำเร็จ เราลองดูกันแล้วกันคิดดูแล้วกันว่าการสำเร็จนั้นมันอยู่ที่วินาทีสุดท้าย เหมือนกันกับ เรารับทานอาหารเนี่ยมันไปสำเร็จเอาคำสุดท้ายคือคำอิ่ม คำสุดท้าย ตัวหนังสือก็ไปจบเอาตัวสุดท้าย สุดท้ายนั้นน่ะมันไม่กี่วินาที สมาธิของเราก็เช่นเดียวกัน ที่มันจะเกิดผลประโยชน์ หรือที่จะให้สำเร็จนั้นมันอยู่ในวินาทีสุดท้าย แต่ก่อนจะถึงวินาทีสุดท้ายนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมี การกระทำมา นานบ้างไม่นานบ้างก็สุดแล้วแต่เหตุการณ์นั้นๆอย่างบ้านอย่างนี้ หลังมันโตก็นานหน่อยหลังมันเล็กก็ไม่นานเท่าไหร่ แต่เวลาที่จะสำเร็จนั้นมันมีอยู่เวลาหนึ่ง สมาธิของเรา ก็เช่นเดียวกันมันก็มีอยู่เวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคำนึงถึง ความ ทุกขเวทนา ที่จะเกิดขึ้นกับเราเรียกว่ากัดฟันต่อสู้ ตอนนี้ไปให้ทุกคนพากันว่าตามอาตมาจะเป็นผู้นำ ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจ นั่งสมาธิ ขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้าย วางไว้บนตัก หลับตา นึกพุทโธในใจ กำหนดใจ ไว้ที่ใจ ไม่ต้องส่งใจมาที่เสียง เสียงแห่งพระธรรมเทศนา จะเข้าทางหู รู้ถึงใจเอง ธรรมะจะเข้าสู่ใจเอง ใจของเรานั้น ให้ทำเป็นประดุจภาชนะ น้ำฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าสู่ผืนแผ่นดิน เข้าสู่ภาชนะของเรา เราก็สามารถรองรับภาชนะนั้น รองรับน้ำฝนได้เต็มที่ เปรียบเหมือนกันกับกระแสของพระธรรม กระแสของพระธรรมนั้น จะออกไปตามเสียง เมื่อออกไปตามเสียงแล้วจะเข้าทางหูของเรา แล้วก็จะเข้าสู่ถึงใจ เรียกว่าเป็นประตูรับธรรมะ ธรรมะเข้าไปสู่ใจเองนั้นเรียกว่าเป็นธรรมะที่ละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนก็คือว่าเป็นสิ่งที่เป็นอมตะธรรม ธรรมะที่เข้าสู่ใจนี้ ยากนักหนาที่เราจะมีธรรมะเข้าสู่ใจของเราได้ ในวันและคืนเดือนและปี เราจะมีแต่อารมณ์และสัญญา นานับประการ ที่มันจะหลั่งไหลเข้าสู่ใจของเรา แล้วก็เก็บเอาไว้ให้เป็นความโลภความโกรธความหลง ส่วนธรรมะหรือกระแสธรรม ที่เข้าสู่ใจของเรานั้น เป็นส่วนที่ จะทำให้ขจัด สิ่งที่ไม่ดี ในใจของเราแล้วก็ไปสะสมเป็นพลัง การสะสมของธรรมะนั้น นำสุขมาให้ การสะสมของธรรมะนั้นนำความบริสุทธิ์มาให้ เพราะฉะนั้น เมื่อไร ที่เราได้ยินได้ฟัง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ตั้งภาชนะของเราให้ดี และปล่อยให้ธรรมะเหล่านี้ หลั่งไหลเข้าสู่ใจถึงแม้ว่าจะเข้าใจก็ตามไม่เข้าใจก็ตาม สิ่งเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์แก่เราอย่างยิ่ง เช่นเดียวกันกับเรารับประทานอาหาร เราจะเห็นเมล็ดข้าวก็ตาม เราจะเห็นเนื้อเห็นปลาเห็น อาหารต่างๆก็ตามเราไม่เห็นก็ตาม เมื่อเราเปิดมันเข้าไป มันก็จะต้องไปเป็นประโยชน์ทุกชิ้นทุกอัน ที่จะเข้าไปเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ย่อมที่จะต้องไปเป็นประโยชน์ ให้แก่จิตใจของเรา เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้แก่จิตใจของเราทุกบาททุกคาถาและทุกคำจะเข้าใจก็ตามไม่เข้าใจก็ตาม เหมือนดังที่ นกค้างคาวที่มันจับอยู่ที่ บนถ้ำ มีพระจำนวนหนึ่งได้เข้าไปอยู่ในถ้ำสวดมนต์ เสียงสวดมนต์นั้นค้างคาว มันก็คงไม่รู้ว่าพระท่านทำอะไร แต่ในที่สุดนั้นพวกค้างคาว เหล่านั้น มันลืมตัว ปล่อยเท้าของมันลงมาหัวกระทบหิน ค้างคาวได้ตายหมดทั้งฝูง และค้างคาวเหล่านั้น ก็จิต ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรทั้งหมดในจำนวนค้างคาวที่ตายไป เพราะฉะนั้นธรรมะที่จะเข้าใจก็ตามไม่เข้าใจก็ตาม ในเมื่อหลั่งไหลเข้าสู่ใจของเราแล้วนั่น คืออมฤตธรรม ที่จะเข้าไปเป็นบุญเข้าไปเป็นวาสนาเข้าไปเป็นบารมีเข้าไปเป็นส่วนที่เรียกว่า สนับสนุนให้จิตใจของเรานี้ได้รับการพัฒนา และมีความสูงขึ้นตามลำดับ ความสูงของใจนั้นอยู่ที่การฝึกฝน การฝึกฝนนั้นอยู่ที่ความขยันหมั่นเพียรของแต่ละบุคคล ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ขันติทีรัสรังกาโล ความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ ขันติตโปตปัสสิโนความอดทนเป็นเครื่องแผดเผากองกิเลส ขันติพลังวยตีนัง ความอดทนนั้นเป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรต ขันติหิตะสุขาวหัง ความอดทนนั้นย่อมนำความสุขมาให้ อดทนหมายถึงอดทนต่อการทำความดี อดทนต่อการจำศีลอดทนต่อการภาวนา อดทนต่อการทำบุญกุศลทั่วไป ความอดทนเหล่านั้นถือว่าเป็นความอดทนที่เป็นขันติหิตะสุขาวหัง คืออดทนความอดทนนำความสุขมาให้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ตัวของเรา ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงว่ารูปังภิกขเวอนัตตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปไม่ใช่ตน ที่พระองค์ทรงแสดงนั้น ก็เพื่อที่จะให้เข้าใจว่า รูปนี้มันเป็นเพียงธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลมเท่านั้น แต่เราก็พากันหลงรักหลงชังมัน แต่แท้ที่จริงนั้นมันคือธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งสี่ส่วนใดที่เรียกว่าแข็งแข็งอยู่ในร่างกายอันนี้ก็เรียกว่าธาตุดิน ส่วนใดที่เหลวๆก็เรียกว่าธาตุน้ำ ส่วนใดที่พัดไปพัดมาก็เป็นธาตุลม ส่วนใดที่ทำร่างกายของเราให้อบอุ่นก็เรียกว่าธาตุไฟ ทั้งสี่อย่างประชุมพร้อมกันเข้าก็เป็นร่างกาย เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสว่า รูปังภิกขเวอนัตตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปนี้ไม่ใช่ตน การที่เราถือเป็นตัวเป็นตนแล้วเกิดกิเลสเกิดขึ้นมานั้นเป็นเรื่องของการสมมุติ เราได้สมมุติกันขึ้น เมื่อเราสมมุติแล้วเราก็ได้ไปหลงสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมานั้น นั่นแหละเขาเรียกว่าโมหะ ในกิเลสทั้งสามกองนั้น มี กองที่หนึ่งก็คือความโลภเรียกว่าโลภะ กองที่สองเรียกว่าความโกรธก็เรียกว่าโทสะ กองที่สามเรียกว่าความหลงก็เรียกว่าโมหะ เพราะฉะนั้นโมหะที่ความที่ไม่เข้าใจนั้น จึงได้ประกอบพร้อมด้วยอวิชชา เมื่อมีอวิชชา อยู่แล้วกิเลสทั้งสามกองก็รวมตัวกันเป็นกำลัง เพื่อที่จะผลักดันบุคคลให้เข้าไปสู่จุดหนึ่ง จุดนั้นคือความหลง เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าจะแก้ คือพระพุทธองค์ของเรานั้น ไม่ได้ทรงเกรงใจ คือไม่ทรงเกรงใจว่าเมื่อพระองค์เทศนาไปแล้ว คนจะชอบก็ตามไม่ชอบก็ตามเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตาม แต่พระองค์ได้ทรงตรัสความจริง ต้องการที่จะให้เป็น หิตานุหิตประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติทั้งมวล เหมือนกันกับคนที่ผ่าตัด คนผ่าตัดเรียกว่าหมอผ่าตัด ไม่ต้องเกรงใจคนที่เป็นโรค ร่างกายจะเป็นอะไรไม่ทราบ ฉันมีมีดฉันจะปาดมันลงไป ตรงไหนมันเป็นโรคฉันจะตัดมันออกแกจะเจ็บแกจะปวดแกจะเป็นอะไรฉันไม่รู้ด้วย แต่ฉันมีหน้าที่ ที่จะต้องการให้คนผู้นี้หายจากโรคภัย แล้วก็ทำการผ่าตัดทันที ไม่ต้องกลัวว่าคนผ่าตัดจะเจ็บปวดแค่ไหน อันนี้ก็เปรียบเหมือนกับพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงแสดงธรรม ในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เพื่อที่จะให้ผู้คนทั้งหลายนั้นได้รู้ความจริง ถึงแม้ว่า พระดำรัสที่พระองค์ดำรัสไปนั้นต้องกระทบบุคคลผู้หนึ่งบุคคลผู้ใด จำพวกหนึ่งจำพวกใดก็ตาม พระองค์ไม่ได้ทรงคำนึงถึงแต่ว่าเมื่อใครปฏิบัติตามนี้แล้วก็จะบังเกิดผล คือความ ดีงามที่เกิดขึ้น แล้วก็สามารถทำให้เขาเหล่านั้น พ้นไปจากห่วงแห่งความทุกข์ได้ด้วยประการทั้งปวง การยกย่องการสรรเสริญ หรือเรียกว่าพวกที่ประจบสอพอต่างๆเหล่านั้น เขาพระพุทธองค์ทรงตรัสตำหนิติเตียนตำหนิติเตียนว่า พวกเหล่านั้นพากันหลงอยู่ในโลกธรรม โลกธรรม มีอยู่กี่อย่างแล้วเรียกว่าโลกธรรมแปด โลกธรรมแปดนั้นก็คือ ได้ยศเสื่อมยศได้ลาภเสื่อมลาภมีสุขมีทุกข์นินทาสรรเสริญเหล่านี้เรียกว่าโลกธรรม โลกธรรมนี้อยู่ประจำใจมนุษยโลกทั้งหลาย ซึ่งพอใจ ในการที่จะมีโลกธรรมเหล่านี้ เพราะอะไรเพราะว่าโลกธรรมนั้นมันประกอบพร้อมไปด้วยอารมณ์ต่างๆ คอยยกยอบุคคลบ้าง คอยข่มขู่บุคคลบ้าง ได้มาบ้างเสียไปบ้างอะไรเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องแห่งโลกธรรม โลกธรรมเหล่านี้ คนย่อมติดคือติดมัน ใครๆก็ยอมมันคือยอมเพราะอยู่ภายใต้อำนาจแห่งโลกธรรม มียศดีใจ ยศเสียไปเสียใจ ได้เงินมาดีใจเสียเงินไปเสียใจ อะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือจิตที่อยู่ในสำนึกที่อยู่ภายใต้แห่งอำนาจของโลกธรรม แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงแก้เรียกว่า พระองค์ทรงตรัสเลยตรัสไว้อย่างตรงๆเลยว่า เมื่อโลกธรรมถูกต้องแล้วไม่มีการหวั่นไหวจิตตังยัสสะนกัมปติจิตนี้ไม่หวั่นไหวพุทธัสสะโลกธรรมเมหิ เมื่อโลกธรรมถูกต้องแล้วจิตตังยัสสะนกัมปติ จิตนั้นก็ไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้นเมื่อจิตไม่หวั่นไหวแล้ววิรชังก็ไม่มีธุลีแต่ถ้าหากว่าบุคคลผู้ที่ ถูกโลกธรรมกระทบกระเทือนเข้าไปแล้วเกิดความหวั่นไหวขึ้น เรียกว่าบุคคลผู้นั้น ก็ยังเป็นผู้มีจิตที่เป็นธุลี ธุลีนั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดความสกปรก จิตใจก็เกิดความสกปรกขึ้น เมื่อจิตใจเกิดความสกปรกขึ้นก็เรียกว่าเต็มไปด้วยธุลี เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้พากันเหยียบย่างเข้ามา ปฏิบัติธรรมะในเรื่องของจิตใจแล้ว เราก็เริ่มต้นด้วยความสงบ ความสงบที่เกิดขึ้นนั้นคือเกิดขึ้นด้วย อะไร เกิดขึ้นด้วยการบริกรรมพุทโธ เมื่อคำบริกรรมพุทโธเกิดขึ้นในจิตของเรานั้น จิตของเราก็เริ่มเป็นสมาธิ การเป็นสมาธินี้ก็จะมีความละเอียดขึ้นตามลำดับ อย่างที่ท่านแสดงเอาไว้ว่าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ปฐมฌานนั้น มีองค์ห้าคือวิตกวิจาร ปีติสุขเอกัคคตา วิตกวิจารก็คือการบริกรรม จะบริกรรมอะไรอะไรก็ตาม ที่เรียกว่าพุทโธก็ตามหรือบริกรรมคำอื่นก็ตาม การบริกรรมนั้นถือว่าเป็นวิตกวิจาร เมื่อบริกรรมไปแล้วจิตก็เป็นเอกัคคตาคือความเป็นหนึ่ง เมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วก็เกิดปีติคือความเอิบอิ่มแล้วก็เกิดความสุขคือความสบาย นี่คือปฐมฌานเกิดขึ้น ปฐมฌานเกิดขึ้นนั้นจะรู้สึกว่ามีตัวเบาแล้วก็รู้สึกว่าอารมณ์ต่างๆหายไป รู้สึกว่าอยู่ในสถานที่ใดที่หนึ่งซึ่งไม่รับอารมณ์ทั้งปวง แต่ว่าปฐมฌานนั้น จะอยู่ได้ก็ไม่นานนัก เพราะว่าเป็นฌานชั้นต่ำ อยู่ไปได้เพียงชั่วขณะแต่เดี๋ยวอารมณ์มันก็จะ กลับคืนเข้ามาเกิดใหม่ เมื่อกลับคืนเข้ามาเกิดใหม่ ก็จำเป็นที่จะต้องตั้งวิตกวิจารขึ้นมาใหม่ คือพุทโธหรือเรียกว่าบริกรรมขึ้นมาใหม่ เมื่อเป็นเช่นนี้จิตก็จะสงบอีก เมื่อสงบต่อไป อีกแล้ว ต่อมาภายหลังจิตนั้น ก็จะต้องฟุ้งซ่านต่อไปอีกแล้วก็กลับมา นึกพุทโธใหม่ ก็ตั้งแล้วตั้งเรียกว่าตั้งแล้วตั้งอีกเหมือนกันกับเด็ก เราจับมันมายืน มันไม่มีแรงพอมันก็ล้มลงไป ล้มลงไปก็จับมันมายืนอีก แล้วมันก็ล้มลงไป มันเพราะว่าแรงมันไม่พอมันยังเด็กมาก จิตที่ยังเป็นเด็กหมายความว่าจิตที่ยังเป็นปฐมฌาน ก็จะต้อง พอเข้ามาเป็นเอกคตาพอมีความสบายสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันก็หายจากความสบายนั้นไป จิตมันก็เริ่มที่จะฟุ้งซ่านต่อไปอีก ก็ต้องเริ่มกลับมานึกพุทโธใหม่ เป็นอย่างนี้ ต่อมาภายหลังจิตอันนี้แหละ ที่เป็นปฐมฌานอันนี้แหละ มันก็จะต้องเป็นปัจจัยต่อไปถึงทุติยฌาน การถึงทุติยฌานนั้นท่านแสดงว่าทุติยฌานมีองค์สาม ทุติยฌานมีองค์สามก็คือ ตัดวิตกวิจารออกไปเหลือแต่ปีติ เหลือแต่ปีติสุขเอกคตา ปีติสุขเอกคตาสามเรียกว่าองค์สามตัดวิตกวิจารออกไป เรียกว่าทุติยฌาน เมื่อตัดวิตกวิจารออกไปก็คือตัดคำบริกรรมออกไป บุคคลผู้นั้นจะทำจิตให้เป็นหนึ่งได้ด้วยการไม่ต้องบริกรรม คือการไม่ต้องบริกรรมนั้นจิตก็ยังตั้งอยู่ได้ ถือว่าผู้นั้นได้เลื่อนขั้นขึ้นมาจากขั้นที่หนึ่งมาถึงขั้นที่สองแล้ว เมื่อเลื่อนมาถึงขั้นที่สอง อันนี้ไม่ต้องบริกรรมจิตนั้นตั้งอยู่ได้ แต่ว่าเราจะไปเลื่อนเองนั้นย่อมไม่ได้ บางคนก็อยากจะเลื่อนชั้น แต่ว่าไปเลื่อนเอาเอง มันเลื่อนไม่ได้หรอก เหมือนกันกับเราเรียนหนังสือ เราจะไปเลื่อนชั้นเอาเองมันก็ไม่ได้ มันต้องสอบมันต้องเลื่อนชั้นตามกำหนดเวลา เหมือนกับจิตที่จะเข้าสู่ทุติยฌาน การจะเข้าสู่ทุติยฌานนั้นก็จำเป็นอยู่เอง จำเป็นอยู่เองที่จะต้องอาศัยความชำนาญในปฐมฌานมาก่อน คือบริกรรมจนชำนาญ จนกระทั่งไม่ต้องบริกรรมจิตนี้มันก็นิ่งได้ มันก็เหลือความเอิบอิ่มเรียกว่าอิ่มเอิบแล้วก็ความสุขสบายแล้วก็ความเป็นหนึ่งของใจ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้น จิตนี้ ก็ถือว่าได้รับการ ฝึกฝนที่ดี และถูกต้อง เลื่อนชั้นขึ้นมาตามลำดับ มาเป็นทุติยฌาน ซึ่งมีปีติสุขเอกคตาอยู่ ในขณะที่เราได้กระทำไปเช่นนี้นั้น ก็เกิดความแก่กล้าขึ้นตามลำดับ จิตนี้ก็จะเริ่มต่อไปถึงตติยฌานคือชั้นสาม ชั้นสามนั้น ก็ลดองค์เหลือสอง คือมีแต่ความสุขกับเอกคตา ในชั้นที่สามนี่ตัดปีติออกไป การตัดปีตินั้นคือความเอิบอิ่มนั้นออกไปนั้น ก็หมายความว่า ผู้นั้นได้เป็นผู้ที่ได้รับการฝึกฝนมามากแล้ว รับการฝึกฝนมามากจนกระทั่งมีแต่ความสุขแล้วก็ความเป็นหนึ่ง ความปีติไม่มี ข้อนี้เป็นข้อที่เปรียบเทียบ เหมือนกันกับ คนที่ได้เงิน ครั้งแรกได้เงินมาไม่เคยมีเลย หรือมีก็ร้อยร้อยพันพันได้เงินมาเป็นล้าน ก็เกิดความเอิบอิ่ม เรียกว่าปีติยินดีกับเงินที่ได้มานั้นเหลือหลาย ไม่เคยนั่งคิดนอนคิดก็กระยิมอยู่ในใจ อย่างนี้เขาเรียกว่าปีติ แต่ถ้าหากว่าคนนั้น ต่อมาเงินมันก็ได้มาอีก2 ล้าน5 ล้านเป็น10 ล้านเป็นหลายล้าน อย่างนี้ ไอ้การที่จะมีความเอิบอิ่มเหมือนเก่านั้นย่อมไม่มี เพราะว่ามันมากไปแล้ว มันก็เลยอย่างนั้นอย่างนั้นเอง จิตก็เลยไม่มี คือไม่มีความเอิบ